สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อว่า ใครจะมาบอกรักคุณเร็วๆนี้ ใครจะมาบอกรักคุณเร็วๆนี้นะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ด้วยไม่ได้ดูดวงเป็นการส่วนตัวเนาะก็อาจจะตรงกับใครหลายๆคนหรืออาจจะตรงเพียงบางส่วนก็ได้นะคะ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะ ขอบคุณทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ใครนะจะมาบอกรักคุณเร็วๆนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของคุณก่อนดีกว่าว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าใครที่มาเจอคลิป Random นี้หรือว่าตัวตนสัมพันธ์กับใครนะคะ ก็สามารถรับพลังงานหน้าไพ่ได้เลยนะ ใครจะมาบอกรักคุณเร็วๆนี้นะคะ ดูตัวตนคุณกันสิ Queen of Cup โหนั่งเหงาเชียว โห The Hermit นี่ก็หนุ่มเหงาเชียวสาวเหงากับหนุ่มเหงานะคะ Page of Swords โห เก้าเหรียญ มีแต่คนเหงาอ่ะ เดี๋ยวแม่หมอขยับกล้องหน่อยหนึ่งนะคะ ให้เห็นมุมไพ่หน่อย อืม โอเค <coughs> Queen of Cup The Hermit Page of Swords เก้าเหรียญ แปดเหรียญตัวตนของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ตาม เหงาโดดเดี่ยวอ้างว้างเดียวดายมานานแล้วนะคะ เออ รักเนี่ยไม่ค่อยสมหวังนะ รักนี้เจอแต่รักที่มัน ผิดหวังอะปัจจุบันอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ หรือใครสักคนอาจจะเป็นสาวโสดหนุ่มโสดที่ยังหาคู่แท้ของตัวเองไม่เจอสักที ยังไม่มีใครเข้ามาบอกรักเลยอะ คือแบบเอ๊ะแล้วคนที่เขาบอกรักกันนี่เขาหายไปไหนกันหมดเนาะสงสัยตัวเองเหมือนกันอ่าบางทีคุณอาจจะเป็นคนขยันทำงาน <coughs> กำลังกอดเงินกอดทองอยู่หรือเปล่าคะ หลายๆคนอาจจะกำลังทำงานขมักเขม้นกับการทำงานเอ่อ เป็นคนขยันหาเงินนะ เป็นคนที่มีอสังหาริมทรัพย์อยู่กับตัว เป็นคนที่หาเลี้ยงตัวเองได้ เป็นคนที่ชีวิตสู้ สู้ด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆ เขาเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแลประมาณนั้นนะคะ บางคนก็อาจจะมาจนถึงวัยที่ว่า วัยแบบป่านชะนี้แล้วอ่ะคือผ่านประสบการณ์ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็ตั้งเยอะให้คำปรึกษาคนก็ตั้งเยอะ เป็นถึงระดับครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะเป็นนักธุรกิจนักค้าขายก็ได้แบบว่า มีพร้อมทุกอย่างอ่ะอืมให้คำปรึกษาคนได้ทุกอย่างอ่ะแต่กับตัวเองนี่นั่งจ้อยในเรื่องของความรักนะคะดูสิวันๆนั่งดูแต่ครอบครัวบุตรบริวารนี้ อืมกับชีวิตรักตัวเองยังไม่เคยสมหวังสักทียังไม่มีใครเข้ามาบอกรักสักคนเอ๊ยยังไงหนอ คุณเป็นคนสวยนะคุณเป็นคนสวยมากเลยเนี่ยอ๋อเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนมีองค์นี่เองนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาอาทานี้คุณก็หยุดถามตัวเองได้แล้วนะคะไม่ต้องสงสัยแล้วนะว่าทำไมฉันป่านชะนี้แล้วเนี่ย ยัง ยังไม่มีคู่แท้กับเขาสักทียังไม่มีใครมาบอกรักสักทีหนึ่งยังไม่สมหวังในความรักสักทีเพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนมีองค์ คนยิ่งมีองค์เยอะนะชีวิตคุณก็อยู่ทางธรรมเถอะมันเหมาะสมมากหรือไม่ก็อยู่กับหน้าที่ที่คุณจะต้องทำอย่างเช่นหน้าที่ภพสองภพสามภพอะไรก็ดีที่คุณจะต้องทำอ่ะ จริงนะการจะมีคู่คนหนึ่งแล้วต้องผ่านวิกฤตความเห็นด้วยขององค์คุณนะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ง่ายๆนะ คือถ้าใครมนุษย์เข้ามาแล้วเขาเห็นว่ามันมีกิเลสสักนิดนึงแล้วจะทำให้คุณเป็นทุกข์ได้นี่เขาปัดทิ้งทันทีนะไม่ให้อยู่ในชีวิตคุณนะคะคือเขารักคุณไงเขาปกป้องคุณนะคะเออแต่บางทีคือองค์เขาเขาก็อาจจะลืมคิดไปว่า คุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อยากจะมีครอบครัวที่มีความสุขอยากจะมีคนรักที่ดูแลกันจนแก่จนเฒ่าเนาะถึงแม้จะมีองค์ดูแลก็จริงอะบางคนคุยกับองค์ได้แบบแม่หมอคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทั้งหมด แต่แต่แต่มันก็เหมือนกับว่ามันยังขาดซึ่งการคุยกับมนุษย์ใช่ไหมเออคุยกับองค์คุยกับเทพกับคุยกับมนุษย์มันไม่เหมือนกันเนาะคุยกับองค์คุยกับเทพเราคุยได้เฉพาะที่ที่แบบว่าเป็นที่เฉพาะส่วนบุคคลเนาะเพราะถ้าเราไปคุยข้างนอกกับองค์เทพไปหัวแล้วกึกกึกกักกักไปกอดองค์เทพข้างนอกเนี่ยเขาคงจะหาว่าเราบ้าถูกไหมคะมันก็จะอยู่ในสังคมได้ยากอีกอืม ดังนั้นบางทีองค์เขาอาจจะอาจจะห่วงคุณมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยทำให้ชีวิตคุณนั้นอยู่เป็นโสดมานานนะพูดง่ายๆบางคนยิ่งถ้ามีนาคราชมีครุฑมาตามนะคุณเอ้ยหรือว่าเป็นบริวารเขานะถ้าคุณไม่ไปขอเขานะฝันไปเถอะค่ะว่าคุณจะได้คู่เขาพันตัวคุณรอบไว้เลยล่ะใครเข้ามาเขาก็ถีบออกใครเข้ามาก็ถีบออกนะเออดังนั้นถ้าหากว่าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นคนมีองค์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ เออก็ไปขอต่อองค์เขานะคะไปขอให้องค์เขาเปิดทางหาคู่ที่ดีให้คนสักให้ให้คุณสักคนหนึ่งให้มีคนมาบอกรักให้ชื่นใจสักคนหนึ่งอะไรแบบนี้เผื่อว่าเขาจะเมตตาให้บางทีคุณอาจจะอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานานแล้วไหม เออเดี๋ยวเบื้องบนเขาก็จะได้ยินนะคะ เดี๋ยวเขาอาจจะประทานมาให้ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันต่อเนาะ แต่ถ้าใครที่มีองค์เยอะๆ อย่างแม่หมอเนี่ยอยู่ทั้งสวรรค์อยู่ทั้งนรกภูมินี่ก็ เออบางทีเราอาจจะไม่ต้องไปขอสิ่งเหล่านี้แล้วนะคะ ปล่อยวางไปเถอะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ คุณจะมีแม่หมอเป็นเพื่อนนะ <laughs> อ่าตอบตอบตอบ อืมสิบถ้วยคุณเป็นคนที่มีครอบครัว ลูกหลานเหลนหลนปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องอยู่กันครบ อยู่กันครบถ้วนน่ะ เป็นครอบครัวขนาดใหญ่มะ จริงๆคุณก็เหมือนกับมีความสุขในในลูกหลานของคุณเนาะ แต่ชีวิตคุณก็ยังรู้สึกว่ามันอ้างว้างไหม คือลูกหลานก็แต่งงานมีครอบครัว นั่นก็มีครอบครัว นั่นก็มีครอบครัว คุณก็มีหน้าที่เลี้ยงเด็กเลี้ยงหลานไปปะ แต่ในความเป็นจริงคุณก็อยากจะมีใครสักคนที่แบบว่า เข้าอกเข้าใจคุณ ดูแลคุณยามคุณเจ็บป่วย เอ่อนอนปลอบคุณเวลากลางค่ำกลางคืนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณก็รู้สึกอ้างว้างและเปล่าเปลี่ยวเหมือนกันเนาะ เออบางทีลูกหลานเขาอาจจะไม่เข้าใจคุณว่า อ่ะคุณก็มีลูกหลานมีทุกคนอยู่ครบแล้วนี่ทำไมจะต้องไปหาใหม่มาเพิ่มให้มันเป็นภาระให้มันเป็น เป็นเหมือนกับว่าเป็นปัญหาในครอบครัวเกิดบ้านมีอสังหาริมทรัพย์เยอะกิจการใหญ่โตเออเดี๋ยวเข้ามาแล้วจะมีปัญหามาแบ่งแยกมรดกมาอะไรอีกอ่ะเขาก็อาจจะกลัวตรงนี้แต่เขาอาจจะลืมนึกถึงความรู้สึกของคุณไปก็ได้นะ ว่าคุณก็โดดเดี่ยวอ้างว้างเดียวดายเป็นเหมือนกันเนาะบางทีก็อยากมีใครสักคนที่มาคุยด้วยได้ใช่ไหมคะเออเขาบอกว่า ถ้าตัวตนคุณเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องห่วงกงล้อแห่งโชคชะตาพร้อมกับ Knight of Cup มานะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาพา Knight of Cup คือจะมีคนมาบอกรักคุณเร็วๆนี้นะคะเป็นชายหนุ่มรูปงาม อาจจะเป็นสาวสวยแม่ม่ายก็ได้นะคะเป็นคนที่มีองค์เป็นคนที่มีครอบครัวใหญ่โตก็ได้นะไม่ไม่ได้แบบเป็นคนเดียวในชีวิตนะอาจจะมีมีเครือญาติมีอะไรแบบนี้เยอะเป็นคนที่มีอสังหาริมทรัพย์ที่มั่นคงนะคะมีการงานการเงินที่มั่นคงคือหาเลี้ยงตัวเองได้อะ ที่สำคัญคือเขาคือคู่พรหมลิขิตของคุณด้วยนะคะคนที่เขาจะเข้ามาบอกรักคุณเร็วๆนี้นะ เป็นเขาจะค่อยๆมาบอกรักแบบค่อยๆมานะคะ เออไม่ได้แบบว่าอารมณ์ชงชางหรือแบบวัยรุ่นนะเหมือนกับค่อยๆมาบอกรักค่อยๆตีสนิทค่อยๆคุยอะไรแบบนี้ตามภาษาผู้ใหญ่นะคะ อืม หนุ่มรูปงามนะค่อนข้างจะเจ้าสำอางหน่อยนึงนะคะสาวๆคุณจะได้เจอลักษณะแบบนี้เป็นผู้บริหารระดับสูงอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาได้นะคะ The Hermit กับ The Hierophant น่าจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาแหละค่ะแล้วก็อาจจะเป็นระดับครูบาอาจารย์ก็ได้เป็นผู้บริหารระดับสูงก็ได้ อ่าเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวความรักมามากมายเหมือนกันนะคะคือ บุคลิกเขาอาจจะเป็นคนที่ดูเท่ตัวใหญ่นะตัวตัวสูงใหญ่ไม่ไม่ใช่คนตัวเล็กๆนะคุณผู้หญิงจะได้เจอผู้ชายแบบนี้นะคะ ลักษณะตัวสูงใหญ่ผิวค่อนข้างขาวนะคะ ค่อนข้างขาวขาวเหลืองหรือขาวออกทางยุโรปเลยแบบหรือไม่ก็ออกทางลูกครึ่งผสมอะ คือไม่ใช่คนรูปร่างตัวเล็กๆนะคะแล้วก็ไม่ใช่คนดำๆแต่เป็นคนตัวสูงขาวใหญ่เอ่อเป็นคนที่ พูดจาดีมีความสุภาพ มีเมตตาธรรมมีคุณธรรมในตัวเองสูงเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากมายนะคะเป็นคนที่เป็นที่พึ่งให้แก่ผู้อื่นได้ดีเป็นคนที่มีครอบครัวบริบูรณ์มีทรัพย์สมบัติอสังหาริมทรัพย์อะไรเนี่ยสมบูรณ์ยกเว้นคนคนนี้ยังไม่มีความรักนะคะเขายังขาดเรื่องคู่ครองในชีวิตแล้วเขาก็เหมือนกับกำลังปรารถนาคนที่จะมาเป็นคู่ครองในชีวิตของเขานะคะคุณจะได้เจอคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลและคุณจะสื่อสารกับทางกับเขาทางจิตจิตได้ด้วยเห็นไหมคุณและเขาเป็นคนมีเซนส์แรงด้วยกันทั้งคู่คู่พรหมลิขิตนะยังไงมันก็สื่อสารทางจิตได้คู่ soulmate ก็ดี twin flame ก็ดีพรหมลิขิตก็ดีคู่รักในอดีตชาติก็ดี ล้วนแล้วแต่สามารถสื่อสารกันทางจิตได้นะคะ เอ่อถามว่าคู่กรรมได้ไหม คู่กรรมก็ได้นะแบบเราเจอปุ๊บเราอาจจะรู้สึกเกลียดชังอะ รู้สึกว่ามีอะไรขวางหูขวางตาอันนี้ก็คู่อริศัตรูก็ได้เหมือนกันค่ะคือเซนส์สัญญาณมันแรงไง อืมเขาบอกว่าคู่ของคุณนะก่อนหน้านั้นเขาอาจจะเพิ่งผ่านความเจ็บปวดรวดร้าว ในเรื่องของความรักมาและสุขภาพก็อาจจะเพิ่งจะพักฟื้นมาเพิ่งจะหายเจ็บหายป่วยก็ได้นะคะหรือก่อนหน้านั้นเขาอาจจะมีสภาพปัญหาการเงินหรือเปล่าแล้วเขาเพิ่งจะฟื้นฟูสภาพการเงิน ให้กลับมาโอ้จริงๆด้วย The Tower เขาเพิ่งจะเจอดาวมฤตยูเข้านะคะคู่ของคุณเขาเพิ่งจะเจอดาวมฤตยูเข้าคือ โดน โดนโกงเงินน่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควรความรักก็อาจจะผิดหวังโดนหักหลัง เอ่อเจอแบบ รักสามเศร้าอะค่ะอาจจะเพิ่งจะผ่านการหย่าร้างหรือทะเลาะกันขั้นรุนแรงก็เป็นได้นะคะแล้วก็อาจจะทะเลาะกับ เด็กๆในบ้านหรือเปล่าคะบริวารในบ้านอาจจะกีดกันและไม่เห็นด้วยนะเพราะมี Page of Swords ขึ้นมาเพราะ The Tower มันสามารถจะครอบคลุมได้ทุกเรื่องนะคะว่าเขากำลัง ก่อนหน้านี้เขากำลังเผชิญวิกฤต อะไรในชีวิตบางอย่างนะคะ อืม แต่เหมือนว่าคนคนนี้เขาจะเคยติดต่อกับคุณแล้วหรือเปล่าคะเพราะมันมีสองดาบขึ้นมา มีสองดาบขึ้นมาแสดงว่าคุณกับเขาต้องเคยมีความสัมพันธ์ที่รู้จักกันแล้วมันอาจจะมีการยุติในความสัมพันธ์ไปหรือเปล่าคะ แบบว่านิ่งเงียบในความสัมพันธ์ไปจบในความสัมพันธ์ไปก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ความรักที่เขามีต่อคุณนะมันไม่เคยมอดไหม้ไปไงมันกลับลุกโชนขึ้นมาอีกมันจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะอืมอ่ามาดูกันต่อนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณคบกับใครอยู่แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งจะจบเพิ่งจะมีปัญหากันไปยุติกันไปนะคะแต่ใจของพวกคุณยังสื่อสารกันอยู่ได้และเป็นลักษณะตามที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะเขาจะมีการเริ่มต้นในชีวิตใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณจะมีการเริ่มต้นความรักในชีวิตครั้งใหม่นะคะ จะไม่เหงาไม่โดดเดี่ยวไม่อ้างว้างไม่เปล่าเปลี่ยวแล้วนะคะ มาดูกันต่อดีกว่า อืมหนึ่งเหรียญนะคะเขาจะมาโอ้หนึ่งเหรียญกับ Ten of Pentacles อุ้ย Eight of Pentacles The Temperance โอเคคุณกับเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะในด้านของวัย ในด้านของสถานะทางสังคมการงานการเงินและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะ The Temperance เขาจะ มาบอกรักคุณไม่ใช่แค่บอกรักธรรมดาค่ะหนึ่งเหรียญนี่หมายถึงว่าเอาทรัพย์สมบัติอสังหาอสังหาริมทรัพย์ของมีมูลค่าแก้วแหวนเงินทองเครื่องประดับมาให้คุณด้วยนะคะ โอ้โห เออคุณก็ อยู่สวยๆรอนะคะเขาบอกว่าเขาหลงรักคุณคุณเป็นผู้หญิงที่ perfect คุณเป็นผู้หญิงที่สวยงามคุณเป็นคนที่ มีความลึกลับ คุณอาจจะเป็นหมอดูก็ได้นะคะเพราะไพ่มันขึ้นหลากหลายเนาะ The High Priestess เนี่ยก็เป็นหมอดูได้นะคะหรือไม่คุณก็เป็นผู้หญิงที่สวยมีเสน่ห์ในความรู้สึกของเขาแล้วเขาหลงรักคุณ ไม่ว่ายังไงยังไงเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะกลับมาบอกรักคุณอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่แค่บอกรักธรรมดาอาจจะเอาแก้วแหวนเงินทองมาขอคุณแต่งงานเลยก็ได้นะคะหรืออาจจะซื้อเครื่องประดับสวยๆมาง้อคุณน่ะ เอ่อสร้อยทองคำ สร้อยแขนสร้อยคอต่างหูรวมไปถึงอาจจะเป็นแหวนมั่นแหวนแต่งก็ได้นะคะแล้วไม่ใช่มาแค่ธรรมดานะมาเปย์คุณด้วยนะมาพร้อมกับการเงินที่มั่นคงและพร้อมกับอสังหาริมทรัพย์ที่จะให้คุณนะ Page of Cup เห็นไหมเขาจะมามอบความรักให้คุณมาบอกรักคุณเร็วๆนี้นะคะไม่ต้องห่วงคุณนะรอเขาได้เลยเพราะว่าเขากักเขาห่วงคุณมาตลอดเลยสี่เหรียญ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่ไม่ปล่อยคุณนะเขาบอกว่าเขาไม่ปล่อยคุณหกถ้วยโอเคเลยอย่างที่แม่หมอบอกเนี่ยหกถ้วยกับสองดาบเป็นคนที่คุณเคยมีความสัมพันธ์ก่อนหน้านั้นไปแล้วแล้วก็อาจจะมีการยุติความสัมพันธ์ไป ผิดใจกันไปทะเลาะกันไปเลิกกันไปอะไรก็ดีเนี่ยเป็นคนเก่าอ่ะเป็นคนเก่าในชีวิตคุณอ่ะที่เขาจะย้อนกลับมาบอกรักคุณนะคะ เป็นคนที่ต่างวัยกับคุณมากๆอาจจะห่างกันสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเด็กกว่าแก่กว่าก็แล้วแต่นะ สถานะทางสังคมการงานการเงินบอกแล้วว่าต่างกันอย่างมาก แล้วก็อาจจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะอาจจะไปถึง ตั้งแต่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภาคไปจนถึงต่างประเทศได้นะคะ The Sun The Sun อุ้ย ไม่ใช่แค่บอกรักธรรมดาแล้วค่ะคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะถ้าไม่ใช่เขามีชื่อเสียงคือครอบครัวเขาเป็นคนมีชื่อเสียง ถ้าไม่ใช่ตัวเขาก็ครอบครัวหรือบุตรหลานเขาอาจจะอยู่ในแวดวงการบันเทิงนะคะ ศิลปะการบันเทิงนักร้องนักแสดงก็ได้และตัวเขาหรือครอบครัวเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับข้าราชการก็ได้นะคะเป็นข้าราชการระดับสูงก็ได้ เออทำงานเป็นผู้บริหารระดับสูงก็ได้นะคะอูหูหล่อหล่อรวยนะคะคนนี้หล่อรวย เออเป็นคนเก่าเป็นคนเก่าของคุณนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยสง่ามากนะคะเป็นคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นคนเก่าของคุณนะเป็นคนที่จะมีปัญหาทะเลาะกันก็ดีเลิกกันไปก็ดีผิดใจกันก็ดี คนคนนี้จะกลับมานะคะจะกลับมาบอกรักคุณนะ ถ้าคุณรู้อยู่ในใจแล้วว่าเป็นใครและตอนนี้กำลังงอนง้อกันอยู่ก็คนคนนั้นแหละค่ะเขาจะกลับเข้ามาบอกรักคุณนะคะ หนึ่งไม้เท้าเห็นไหมจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ของพวกคุณทั้งสองคนนะคะ เออดีจริงๆเลยนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะไปบอกรักใครจะไปบอกรักแม่ม่าย <laughs> คุณจะไปบอกรักแม่ม่ายคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงที่สวยสวยแม่ม่ายคนนี้อาจจะมีลูกติด อาจจะมีลูกติดบุตรเขาก็ดีหน้าตาน่ารักสวยเหมือนคนเป็นแม่เขาเลยนะคะเออแล้วเขาก็เป็นคนที่ลึกลับเป็นคนที่มีความเสน่ห์แรงอ่ะเป็นคนที่เห็นแล้วหลงหลงติดตรึงตราใจนะคะ ก็คือยังไงยังไงเนี่ย คุณก็จะได้กลับมารักกันแล้วจะได้กลับมาแต่งงานกันด้วยนะคะอืม อ่าเดี๋ยวแม่หมอขอดู Oracle Tarot เพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งดีกว่า ถ้าคุณแต่งงานกันแล้วถ้าเขามาบอกรักคุณรอบนี้นะคุณจะได้แต่งงานกันจะได้สุขสมหวังในชีวิตจะมีชื่อเสียงในสังคมอืม สังคมจะเป็นที่ยอมรับหมายความว่าครอบครัวเขาสังคมของเขาถ้าเขาเป็นคนที่มีหน้าตามีชื่อเสียงเนี่ยมันจะยอมรับยอมรับคุณแล้วนะคะจากก่อนหน้านั้นอาจจะกีดกันหรือเปล่าอืมแต่เขาบอกว่า The Sun นะมันมีแต่ความ happy มะ มีแต่ความร่ำรวยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองคู่คนนี้เป็นคู่ที่อยู่ด้วยแล้วเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านของชีวิตนะมีความสุขบุตรหลานบริวาร อยู่แล้วก็มีความสุขมีชื่อเสียงฐานะก็มั่นคงนะคะ คืออยู่แล้วดีอ่ะดีทุกอย่างเลยแล้วก็มีหน้าตากันทั้งคู่อ่ะ สวยรวยกันทั้งคู่นะคะอาจจะประมาณนั้นหรือไม่ก็สวยเก๋หล่อ กันทั้งคู่อ่ะ แล้วก็ที่สำคัญคุณอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้หยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีเหมือนเหมือนกันทั้งคู่ก็ได้นะคะ นี่ เอ่อ Healing Family Issue บอกแล้วไงว่าก่อนหน้านั้นนะสถานภาพครอบครัวมันอาจจะเป็นประเด็นปะที่ทำให้เกิดการ ยุติในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะคะทำให้เขายุติการติดต่อไปก็ได้แต่เหมือนว่าครอบครัวจากนี้ไปจะเข้าอกเข้าใจกันครอบครัวจะยอมรับกันและกันนะคะจะมีการกระชับความสัมพันธ์การเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ Express your love Calling in your soulmate นี่คนนี้คือ soulmate ของคุณคนที่จะมาบอกรักคุณเร็วๆนี้คือคนเก่าที่เป็นคู่ soulmate ของคุณ คนที่คุณอธิษฐานถึง คนที่คุณขอร้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา คนที่มีชื่อเสียง มีฐานะร่ำรวยมั่นคงนะคะ มีฐานะการเงินที่มั่นคง และคุณก็จะได้ไปฮันนี่มูนกัน อืม จบถึงแค่ฮันนี่มูนก็พอแล้วเนาะ คือแบบว่ามันก็ดีเลิศประเสริฐศรีแล้วว่า เขาบอกว่าความรักต่อจากนี้ไปของพวกคุณมันจะไม่มีข้อจำกัด มันจะไม่มีการแบบว่ามา มากีดขวางคุณน่ะ มันจะไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคอีกแล้วอ่ะ เขาจะกลับมาบอกรักคุณนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะยังไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะ อาจจะแค่คนคุยกัน คนคบกัน หรือบางคนคบกันแล้ว ทะเลาะกันแล้วเลิกกันไปนะ เลิกกันคือแยกกันอยู่ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่จบยังไปไปมามาเนี่ย เขาจะกลับเข้ามาบอกรักอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับว่า ถ้าบางคนน่ะมีครอบครัวอยู่แล้ว เขาอาจจะกลับมา อยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่สานสัมพันธ์กับครอบครัว กลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมประมาณนั้นนะคะ เอ่อ ความรักครั้งนี้เขาจะทำให้มันมีแต่ความโรแมนติก มีแต่ความกระชับเข้าอกเข้าใจกันนะคะ เพราะว่าพวกคุณคือคู่โซเมทกัน และหลังจากที่เขาบอกรักคุณในรอบนี้นะคะฮันนี่มูนเถอะค่ะ คุณทั้งสองคนจะมีการฮันนี่มูนนะ ไปท่องเที่ยวไปจูจีกันให้มีความสุขเลยนะ มันจะมีไฟรักไฟเสน่หากันอย่างมากเลยหนึ่งไม้เท้า เป็นความรักที่ร้อนรุ่มในอารมณ์ที่ทวินหาถึงกันตลอดเวลานะ ไม่สามารถที่จะพรากจากกันได้ อ่าค่ะ ยินดีกับคุณล่วงหน้านะ คนที่มาบอกรักคุณก็คือคู่โซเมทของคุณนั่นเอง คนที่คุณรู้ดีอยู่แล้วในใจนะคะ โอเคค่ะ อืม ขอบคุณทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะคะ ขอให้สุขสมหวังค่ะ